ครับก็มาพบพ้อกับช่องลุงทองอีก คือเก่าลุงทองก็สิพามาเบิ่งสาหน่วยบนเนาะครับเนาะ หลังจากที่เบิ่งสาหน่วยล่างแล้วนะครับตัวหน่อยเพิ่นแห้งหมด แล้วก็มาเบิ่งตัวบนตัวบนนี่ยาวอยู่ประมาณ40เมตรครับผมนี่ความยาว เนาะความกว้างก็อยู่ที่10เมตรครับผม หรือ10 10 10 15เมตรน่าจะได้เนาะครับความกว้างเพิ่น มีแต่ผักบุ้งกับเกาะ เกาะก็มีพี่น้อง อันนี้เอามาปลูกเด้อครับเด้อบ่ได้เกิดเองดอก นี่เนาะครับผมกับหญ้า พี่น้องเพิ่นก็พากันมาเกี่ยวหญ้าไปให้ ไอ้ทั้งงัวทั้งอันนี้เนาะครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะครับมาเกี่ยวไปได้เลย บ่ได้ห่วงได้หยังเนาะครับผม ไอ้ป้าก็สิมีอยู่ดอกครับพี่น้องนี่ บ่เคยได้สูบเลยพี่น้องนี่3 ปีแล้ว เนาะครับน่าจะมีพอได้ตุ่มอยู่ดอกผมว่า ให้เพิ่นแห้งจากมันนี่ก่อนพี่น้องมีแต่หญ้า นะครับแห้งลงมาวิดก่อนยังสิมาสูบ พาพี่น้องมาสูบอยู่มันนี่แหละนี่ น่าจะมีปลาตัวใหญ่อยู่ผมว่า3 ปีแล้วแม่ผมว่าเนาะ นี่ครับ นะ เพิ่นก็มีปลาบ่อนปลาขึ้นให้เห็นอยู่ครับผม พี่น้องแนมเห็นบ่เนาะ นะครับผม ขยายภาพมาให้เบิ่งไกลๆเนาะ นะครับผมมือกอาจสิสั่นแน่พี่น้อง ครับผม น้ำเพิ่นก็เหลืออยู่บ่หลายดอกพี่น้องประมาณเอวได้บ่บุนี่นะครับผมแต่ลมแห้งครับผมมันพัง สางพังลง นะครับอ่ะ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะกดไลค์กดติดตามให้ ลุงทองเกษตรอินทรีย์ คนเฒ่านี่เด้อครับเด้อนะครับผมก็ ขอสวัสดีครับ